สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ พบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดเช่นเคยครับ นำความเป็นสิริมงคลมาฝากทุกท่านเช่นเคยครับ ภาพที่เห็นนี้เป็นพระของหลวงพ่อสายสุธมโม หรือพระครูสาครสุธรรมาภรณ์นะครับ แห่งวัดเจริญสุขารามบางไผ่เตี้ย จังหวัดสมุทรสาครครับ หลายปีก่อนนะครับ ทุกคน หลายท่านนะครับ ต่างมุ่งไป ที่วัดเจริญสุขารามบางไผ่เตี้ย เพื่อ ขอบารมีหลวงพ่อสายเพื่อเข้าพิธี นะครับ เข้าเพื่อเข้าพิธี เสริมดวงนะครับ เยอะแยะมากมายบิ๊กแอ๊ด ได้ไปบันทึกภาพ ผมจะเล่าบารมี ของท่านให้เพื่อนๆสมาชิกได้ฟังนะครับ หรือใครได้ทราบแล้วก็ ฟังอีกครั้งทบทวนอีกทบทวนอีกครั้งก็ได้นะครับระลึกถึงครูบาอาจารย์มีแต่สิ่งดีๆแน่นอนครับ เมื่อครั้งหลวงพ่อสายได้ทำนายทายทัก โยมที่เป็น พ่อค้าแม่ค้าที่มหาชัยนั่นเองนะครับ ว่าโยมกำลังจะมีโชคลาภร่ำรวย ได้เงินล้านว่างั้นนะครับ ผ่านไปไม่กี่วันครับ แม่ค้าพ่อค้าผู้นั้นถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง สามสิบหกล้าน ตามที่ได้ลงหนังสือพิมพ์นะครับ ผมก็เรียกว่าได้อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นด้วย พอลงหนังสือพิมพ์ปั๊บ อีกวันหนึ่งนะครับ มีคนมาเข้าแถวกราบขอพรหลวงพ่อ ยาวไปถึงหน้าปากทางนะครับ ยาวไปถึงถนนข้างนอกเป็นกิโลอ่ะ นะครับ เรียกว่าโอ้โห ศรัทธาเกิดขึ้นมากมายนะครับ แต่ผมจะบอกว่าหลวงพ่อสายไม่ใช่ไม่ได้ทักทายแค่สองคนนี้เท่านั้นนะครับ ยังมีอีกมากมาย ผมว่าหลวงพ่อสายได้เมตตา ลูกหลานลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย ผมว่าหลายหมื่นคน นะครับ เพราะมีพิธีแทบจะทุกวันยกเว้นวันพระนะครับ ครั้งหนึ่งเป็นร้อยนะครับ หลวงพ่อสายสอนให้เรามีความกตัญญูกตเวทีคุณบิดามารดา บ้านเมืองพระพุทธศาสนานะครับ นะครับ อย่าลืมครับไปกราบขอพรท่านได้ครับ หรือจะไปเช่าพระทำบุญเปลี่ยนมาเป็นของเราจะไปลอดโบสถ์ก็ยังไปทำได้อย่างง่ายๆอย่างสบายๆอย่างมีความสุขครับ วันนี้ ขอบารมีหลวงพ่อสายสุธมโมได้คุ้มครองทุกท่านให้โชคดีร่ำรวยเฮงๆกันทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการเป็นอย่างดีครับ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ